ทำสมาธิแล้วกายต้องนิ่ง จะไปสอดรับกับพระสูตรว่า หายใจเข้ายาวรู้ออกยาวรู้เข้าสั้นรู้ออกสั้นรู้ ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวง ทำกายสังขารให้ลำงับกายต้องลำงับ นะกายต้องนิ่ง นะ และมีพระสูตรอื่นๆอีก ที่พระเจ้า บอกว่าเห็นไหมกัปปินะเนี่ยจะไปนั่งอยู่ในที่ท่ามกลางสงฆ์หรือในที่ หลีกเล้นผู้เดียวก็ตามมีกายนิ่งไม่ไหวติ่งเพราะอะไรเพราะทำให้มากซึ่งอานาปานสติสมาธิ ดังนั้นสมาธิที่สอนแบบสั่นๆก็แสดงว่าไม่ใช่แล้ว นะ ตรวจได้ไงคำพุทธเจ้าจะสอดรับกันลักษณะนี้สไตล์นี้ นะ พุทธเจ้าสอนว่า <coughs> เธอต้องสำรวมอินทรีย์ เหมือนเต่าหดหัวแขนขาไว้ในกระดอง อีกพระสูตรหนึ่งบอกว่า ต้องสำรวมอินทรีย์เอาจิตตั้งไว้ในกาย เหมือน เสาเขื่อนเสาหลักที่บุรุษจับสัตว์หกชนิดมาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคง สอดรับกันไหมสอดรับกัน นะ พุทธเจ้าสอนมิคชาละอีกว่า อย่าให้จิตผูกติดกับอารมณ์เพราะอำนาจของความเพลิน ต้องละความเพลินแล้วตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติสอดรับกันไหมสอดรับ พระสูตรเรื่องการสังวรสำรวมอินทรีย์ต้องสำรวมใจอยู่กับกาย นะ เรียกว่าอินทรีย์สังวรสอดรับ ว่าให้ละความเพลินแล้วตั้งจิตอยู่ที่กาย ตรงนี้แสดงให้แล้วในหนังสือเล่มนี้หกสิบกว่าพระสูตรคำพุทธเจ้าขัดแย้งกันไม่ได้ ตรวจได้เป็นปัจจตังไม่ต้องอาศัยหลักฐานอะไรเลย และถ้าเขาแปลผิดพระสูตรมันจะขัดกัน นะเนี่ย ดังนั้นพุทธเจ้ามีวิธีแก้ตรงนี้ไว้แล้วด้วยตัวพระองค์เอง จึงสังเกตว่า พระองค์บอกว่าพระองค์แสดงธรรมด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง ประดุจราชสีห์ตะครุบเหยื่อทีเดียวต้องไม่พลาด จึงกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว ดังนั้นถ้าผู้เจ้าพูดพลาด เราจะใช้หลักการนี้ไม่ได้เพราะผู้เจ้าพูดพลาดเอง แต่ผู้เจ้าจะพูดพลาดไม่ได้ หลักการนี้จึงใช้ได้ตลอด แต่ใช้กับสาวกไม่ได้ เพราะสาวกพูดพลาดได้แน่นอนคนที่พูดไม่พลาดมีคนเดียวคือสัมมาสัมพุทธะ นี่ พอเข้าใจไหมว่าทำไมจะต้องเอาคำพุทธเจ้าเท่านั้นเพราะท่านเป็นคนเดียวที่ไม่พลาด เนี่ยเป็นอย่างนี้